เนี่ยมันเป็นช่วงดอกไม้นะเพื่อนยายไม่อยากไปไหนเลยดูดิเพื่อนยายจะเข้าไปหาเพื่อนดูดอกนี้มันออกบานสวยใบบัวบกอะไรนะ บัวบกฝรั่งบัวบกฝรั่ง ออกดอกแล้ว เร็วมากเลยอ่ะยังไม่ได้ถอนไปกินเลยออกดอกแล้วสวยมากเลยดูดิเหลืองอารามเลย โอ้เดี๋ยวแวะไปดูในป่าหน่อย เดี๋ยวแวะไปถ่ายให้ FC ดูหน่อยนี่ ดูดิ สวยเนาะ นั่น น่าเสียดาย ข้างในป่านุ่นเยอะมากเนี่ย ดอกไม้ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆดู ดูดิ เพียบเลยเพื่อนๆดูดิ นะ เอ้ย สวยเนาะ ไปยายจะแวะไปดูในป่าหน่อยดูดิ โอ้ย ตกใจหมด นึกว่าผีหลอก นู่นไอ้นั่นบ้านยาย ในป่ามันออกดอกหรือยังอ่ะเพื่อนๆแวะไปดูหน่อย ไปคนเดียวนะคะเนี่ยป่าตรงเนี้ย โอ้ย นี่เขียวๆมันทั้งนั้นแหละเพื่อนๆนี่มันอยู่ในร่มมันเลยยังไม่ออกดอกในป่ามันจะออกดอกหรือยังล่ะนี่ เห็นไหมมันทั้งนั้นเลย นะคะดอกพรุนป่าบานสะพรั่งเต็มต้นแล้วสวยไหม เดี๋ยวจะไปเข้าไปในป่าแป๊บหนึ่ง ไปดูว่า ดอกสีเหลืองบานหรือยังสวยเนาะ พรุนป่านะคะ เดี๋ยวให้มันออกลูกก่อนเดี๋ยวจะพามาเก็บ เมื่อกี้เห็นคนมัวแต่ยืนคุยกัน คนที่เขาเดินเล่นนี่แหละ หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยเพื่อนๆหอมหอม นี่แถวนี้ต่อไปก็เดี๋ยวจะดอกไอ้นั่น ดอกฟันสิงโต เหลืองอารามเลยแถวนี้เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> เนาะนี่ ไหนล่ะ ไปดูกัน ออกดอกหรือยังเนี่ย ในป่าเนี่ย ดอกสีเหลืองๆที่ยายเดินผ่านมาเมื่อกี้ มันอยู่ในร่มมันอาจจะยังไม่บานนะ มาดูกัน ได้ยินเสียงนกไหม ยังไม่ได้เอาไม้เสียบๆมาเนาะ ยายจะเข้าไปหาเพื่อนในหมู่บ้าน พอดีเดินมาเห็นดอกไม้ ก็เลยแวะมาถ่ายให้ FC ดูหน่อย ยังไม่ออกดอก ไม่ออกดอก ไม่ได้เอาถุงมา เฮ้ย อันนี้ก็เริ่มเนี่ยนี่ ดอกสีขาว นี่ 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 ไอ้สีขาวนี่เริ่มแล้วนี่ เริ่มมาแล้วเพื่อนๆ <coughs> ได้ชวนเพื่อน ได้ชวนข้างบ้านยายไปเก็บกระเทียมป่า อีกสักไม่กี่วัน 2-3 วัน เดี๋ยวก็คงบานเต็มแหละดอกไม้ตรงนี้นะ นี่ นี่ ดูดิ สวยเนอะ ธรรมชาติ เสียงนกร้องเจี๊ยวเจ้าเต็มเลยนะคะเนี่ย นี่ แต่เขายังไม่บานนี่ เห็นไหมล่ะ นี่ นี่ เห็นไหม โอ้ นู่น เต็มพื้นเลย สีขาว เมื่อกี้สีเหลือง อันนี้สีขาวนะคะ ปีก่อนๆ นี่ ยายจะขึ้นไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นมาดูกัน มันอยู่ในร่ม มันยังไม่มามั้ง นี่ไง เดี๋ยวขึ้นไปดู อึบ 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 เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว แต่มายังไม่เยอะ ไม่ได้เอาถุงมา เก็บผักไปนี่ไง แต่เขาบอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วมันจะมีพิษ คล้ายๆผักแว่น นี่ เขาเรียกอะไรนะ บัวบก บัวบก ยังไม่ออกดอกเยอะ นี่ไง เขียว เนี่ย เขาทั้งนั้นเลย รออีกหน่อยเพื่อนๆ ถุงก็ไม่ได้เอามา ถ้าเอาถุงมาถอนเก็บไปกินนู่นนี่ ก็บอกว่ากินก่อน กินก่อนที่เขาออกดอกอะนะ เสียดายเด้ เอาไปกินกับขนมจีนเนอะเพื่อนๆนี่ ตรงที่ยายเดินมาเมื่อกี้มันแดดมั้ง มันก็เลยออกดอกเร็วนะ อยู่นี่ มีแต่ดอกสีขาวๆนี่ ทั้งเหลืองทั้งขาวนี่ เห็นไหม อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะเพื่อนๆทั้งเหลืองทั้งขาวเดี๋ยวมันจะสวยงาม เดี๋ยวค่อยมาใหม่ โอ้หนุนทางนู้น สีขาวเยอะเลย เห็นไหม นี่ นี่นี่โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิ่งเดินมายิ่งเจอ นี่นี่นี่ แต่ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งยายจะพามาใหม่ นี่ นู่นเห็นปะ เห็นปะนู่น อุ้ยเริ่มมาแล้ว กินผักก่อน อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ แต่เก็บกว่าจะได้มันน้อย นี่ นี่ <laughs> นี่โอ้ยถ้ามันบานหมดมันจะขนาดไหนเพื่อนๆดูเอาเด้อ นี่ นี่ อู้ สะออนสะออนสะออน ดูดิ ยายมาคนเดียวก็ดีอยู่ถ้ามากับข้างบ้านก็จะมัวถ่ายคลิปช้าๆให้ FC ดูอย่างนี้ก็ไม่ได้ นี่ อยู่แถวนี้มาแถวๆนี้ไม่เป็นไรหรอก มันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอู้เพื่อนๆดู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  โอ้ยนี่ขนาดมันยังไม่บานนะ ถ้ามันบานหมดจะโอ้โน่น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 ไอ้ท้า ดูดิดูดิ โอ้ย ข้างล่างก็ดอกไม้ข้างบนก็เสียงนกร้องเจียวเจ้าเจียวเจ้าอะไรจะมีไม่ได้เอาไม้ เสียบๆมานะเพื่อนๆดูดิดูดิดูดิดอกไม้ เฮ้ยสะออนไหมสะออนกับยายไหมนี่ เต็มป่าเต็มเขาเลย อุ้ย คุ้มอยู่ตอนแรกคิดว่าจะมาดูดอกสีเหลือง <laughs> เมื่อวานยายถ่ายคลิปไอ้ตอนที่ยายไป ดอกไม้ตอนที่ยายไปทำก็ดอกอีกอย่างหนึ่งอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดู ถ่ายที่ไอ้นั่นน่ะ ใกล้ๆโบสถ์อ่ะ ก็สวยเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ คนละอย่างกับดอกนี้ สะออนไหมเพื่อนๆโอ้ย นกร้องเจียวเจ้าเจียวเจ้า ธรรมชาติธรรมชาติดู เดี๋ยวสักอีกอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวจะพามาดูดอกสีเหลือง สวยไหม โอ้ย ยืนงงอยู่ในดงดอกไม้ <laughs> ไป ยืนงงอยู่ในดงดอกไม้ มันยังไม่ออกสีเหลืองถ้าออกสีเหลืองยายจะพาขึ้นไปข้างบนนู่นแต่ว่ามันยังไม่มีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มันออกดอกก่อนข้างบนนู่นเต็มไปหมด สีเหลืองนะ อันนี้มันยังไม่ออกเลยไม่ขึ้นไปดีกว่า ยืนงงอยู่ในดงดอกไม้ ไป กลับ เพื่อนต้นนี้ ต้นใหญ่ ผึ้งตอมเต็มเลย
Da bleiben wir zum Müll hier. Ich glaube ja. Ich weiß nicht, ob das nein, aber hier nicht.
ดูเพื่อนๆดอกไม้โอ้ย ดอกไม้ธรรมชาตินะคะเนี่ยเพื่อน ดูเอา นี่ สวยไหม เนี่ยอันนี้ก็กินอันนี้กินได้นะกินได้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดอกไม้กินได้ สวยนะ มันเป็นช่วงดอกไม้นะเพื่อนยายไม่อยากไปไหนเลยดูดิมันโอ้ยนน นนดูสิ เต็มเลย อันนี้ดอกไม้ธรรมชาตินะ